ตึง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 เออเนี่ยนะ
ได
เอ้ยสวัสดี
กระต่ายครับ
้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยังไม่ทิ้งลายสวัสดีค่ะ
โอ
เห็น้ไหม
อืม
ไอ้ทุนห้าแสนเนี่ย
อืม
ลงไปเท่าไหร่มีขยักมาเหลือไว้เฮ้ย
สองหมื่น
เหลือสองหมื่นเอาไว้กลับลพบุรีไง
หนูใช้กิโลดิจิตอลเป็นเครื่องมือ
เพราะมันตวง เออเนี่
แล้ว
อืม
ยเอาอย่างเขาเนี่ยรู้เปล่า
ก็ใช้ ใช้ใช้ช้อน
อะไรนะคุณเท่ง
เอาเอาอย่างเขาเนี่ย
เนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว โอ้โหหกว้าวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เนี่ยปลากระพงหลงทะเล
ปลากระพงหลงทะเลแต่โหน่งหลง
ปู
ที่ไหน
ปู
ที่ไหนปู
เพลง
ยกมือบ่ายดิ
คิดถึงนะ
ต้มแซ่บ
อืมคุณผู้ชมมันกุ๊บมันกับเลยค่ะ
อืม
อืม
ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ สวัสดีครับเท่งมาแล้วจ้าโหน่งยังไม่ โหน่งยังไม่มามันบอกเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วบอกจะถึงแล้วจะถึงแล้วครึ่งชั่วโมงยังยังไม่โผล่หัวมาเลยวันนี้วันนี้วันนี้สายมาก อ้าวมาแล้ว โอ้วิ่งมาด้วย <laughs> วิ่ง
สวัสดีครับ โทษทีโทษที เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พุ่มพวงเลยมาถึงพุ่มพวงเลยโทษทีโทษทีโทษที ที่วันนี้โหน่งนี้มาสาย
มีเรื่องเล่ามีเรื่องเล่า
เรื่องเล่าอีกแล้วรถติด
เกือบจะได้ถ่ายคนเดียว
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็จำวันผิดไงก็ย้ายวันไปย้ายวันมาไง
อ๋อเหรอ
นี่มาจากนครนายกเอ่อตอนสิบโมงครึ่ง
เหรอ
ขับรถชั่วโมงเดียวอ่ะ
โห
คือกลัวจะรอทีมงานจะรอแต่ก็ห้านาทีมั้ง
โหมึงหายตัวมาไปเลยฮะ อ้าววันนี้นะ บอกเลยว่า มันไม่ใช่น้ำตกหรอกเป็นน้ำตกเทียม
ฮัลโหล
แต่มันอยู่ในร้านอาหารร้านหนึ่งเราอยู่ร้าน โคตรยำคาเฟ่เทวาลัย ทำไมต้องทำไมต้องมีเทวาลัยเพราะเจ้าของร้านนับถือองค์พระพิฆเนศ
โคตร อ่าชอบเดินสายมู
และที่สำคัญนะเขาคุ้นเคยกับพวกเรามากเลย เขาเคยอยู่ workpoint
เจ้าของร้านเนี่ยนะ
อ่า
อยู่ workpoint
ชื่อโบคุณโบ
คุณโบ
ถ้านึกถึงอ่าชิงช้าสวรรค์ เขาเนี่ย ทำให้โรงเรียนหลายโรงเรียนเป็นแชมป์นะสอนเต้น
เป็นอ๋ออาจารย์เป็นครู
อ่ะประมาณนั้น
ครูสอนเต้นครูสอนเต้นถ้าเราจะรู้จักจริงๆถ้าสายลูกทุ่งนี่ก็ครูยน
ครูยนต์
ครูป๊อกครูนบครูอ้วนครูเทียม
อ่า อ่าแล้วครูคนไหนเป็นเป็นเป็นแฟนเรา
<laughs> ถ้าใครได้ยินเขา
เพราะ โหน่งแล้วก็มาจากสายเต้นนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าหางเครื่อง
สายเต้น อ่าแดนเซอร์แดนเซอร์เออหางเครื่องแล้วก็มาเป็นแดนเซอร์
หางเครื่อง วงนะ วงสอนชัย
วงแรกที่เต้นคือวงสอนชัย
วงต่อไป
สายยันสัญญา
สายยัน สดใส
สดเอ่อสดใสไม่ได้เต้นมาเอ่อบุษบาที่ฐาน
อ๋อ
<coughs> พี่แอลยอดรัก
เออ
แล้วก็ศิรินทานิยากร
เออ
สุนารีมาประมาณสัก สองสามเดือนมั้ง
เหรอ
แต่สมัยก่อนเขาจะ
มันจะมี step การเต้นใช่ไหม
ก็ก็คือย่ำเขาเรียกย่ำย่ำสองย่ำสามย่ำสี่แล้วก็
สนธยา
ย่ำสนธยามืดหน่อย แล้วก็หมุนสมัยก่อนจะเน้นไปทางหมุน
เออ
อาจจะเน้นไปทางหมุนแล้วก็จินตลีลาท่าทาง
แต่ตอนนี้คุณโบเขาหันพอเขาออกจาก workpoint มาเขาลองมาทำธุรกิจเนี่ยถ้าพูดว่าร้านโคตรยำเนี่ย
คำว่าคำว่าโคตรนี่ใหญ่นะพี่
ใหญ่มากเรานึกถึงเฮ้ยโคตรยำมันอยู่ไอ้บางขวางใช่ป่ะ
เฮ้ยห้วยขวาง
ห้วยขวาง
โอ้โหไปติดคุกตรงไหน
อยู่ห้วยขวางแล้วคนเยอะมาก คนเยอะมากๆเลยแต่ที่นี่เป็นสาขาสอง
ก็ไม่น้อยกันเลย
ไม่น้อยกัน
อ่าร้านใหญ่กว่าเก่าด้วย
คุณโบมาแล้วคุณโบเชิญครับ
พี่โบเต้นมาเลยพี่โบ
มา
เครื่องมาเลย
ตึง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 จ้ะตึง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 ไหนนะ ตายครับสวัสดีครับ
ยังไม่ทิ้งลายสวัสดีค่ะ
เห็นไหมจะมีลีลาการหมุนการผายมือเขาอ่ะ โอ้ยตัวตัวหอมหอมโทษทีโอ้พี่โบ
มามาบรรยากาศเปลี่ยนเลยอ่ะหอมฟลุ้งเลย
ฟุ้งเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นถามก่อน
ค่ะ
โบ
ขา
ทีแรกไปเปิดที่
ห้วยขวางค่ะตอนนี้ก็มีห้วยขวางแล้วก็มีบางกะปิมีโชคชัยสี่มีสีลมมีทองหล่อ
กี่สาขาเนี่ย
ตอนนี้อันนี้สาขาที่เจ็ดแล้วค่ะ
โอ้โห
แต่สาขาที่เจ็ดเนี่ยจะเป็น limited ก็คือทำเป็นคาเฟ่ถ้าเป็นที่อื่นจะเป็นร้านอาหารปกติแบบเป็นตึกเป็นอะไรเงี้ย
แล้วคาเฟ่นี่คือมีกาแฟกาแฟด้วย
มีกาแฟมีแล้วมีอาหารนอกจากยำมีส้มตำมีอาหารมีเบเกอรี่มีอะไรครบหมดเลย
แล้วที่อื่นมีไม่มีแบบว่ามีขายกาแฟ
ก็จะเป็นไม่มีค่ะ
มีแต่โคตรยำอย่างเดียวเลย
เพราะสถานที่อาจจะไม่เอื้ออำนวย
เพราะว่าที่ห้วยขวางเนี่ย ก็ฉ่อนมากเลย
เป็นสาขาที่ทำให้ดัง
คนทำให้ดังคนเยอะมากและใช้ใช้คำว่าโคตรยำเนี่ยคำว่าโคตรยำเนี่ยเครื่องมันต้องถึง
อ่า
อ่าแล้วมันต้องดูเฮ้ย มันต้องใช่อ่ะ
จานใหญ่ <coughs> ของทุกอย่างต้องครบ
ต้องถึงต้องรสชาติต้องถึงคำว่าโคตรมันคือหนูคิดว่าทำไมหนูตั้งชื่อโคตรยำเพราะหนูเป็นคนทำอะไรไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สอนเต้นนะหนูเป็นคนที่ทำอะไรก็ช่างหนูจะสุดมาตลอดพอหนูอ่ะอยากหารายได้พิเศษใช่ไหมคะมาลองทำร้านอาหารดูหนูก็เลยมีความรู้สึกว่าคำว่าโคตรอ่ะมันเป็นคำว่าที่มันที่สุดแล้วเราก็เลยเออโคตรยำลองทำดู
เฮ้ยมึงเต้นมึงเต้นมึงก็ต้อง มึงก็ต้องโคตรเต้นเลยดิโคตรโคตรโคตรเก่งเลย
เออโคตรเก่งโคตรแบบลีจินตะลีลาอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ต้องบอกว่าจุดกำเนิดของตัวเองอ่ะมาจากโรงเรียนจ่านกร้อง
พี่โลก
ใช่พี่โลกหนูเป็นคนพี่โลก
น้องตุ้มน้องตุ้ม
ใช่น้องตุ้มพี่โลกหนูก็สอนมาแล้วแต่นางอยู่มสี่มสามแล้วหนูก็สอนมาแล้วคือมามาทำมาเรื่อยๆก็ได้เรามีความรู้สึกว่า วันนี้หนูก็นั่งคิดว่าทำไมหนูอยากทำร้านอาหารเพราะว่าหนูมีความรู้สึกว่าหนูประกวดมาเยอะหกสิบถ้วยพระราชทานที่หนูได้มา
โอ้โห
หนูหนูมีความรู้สึกว่า หนูนั่งคิดว่าเอ้ยเราถึงจุดสุดหรือเปล่าหรือจุดอิ่มตัวหรือเปล่ากับวงการนี้
เออ
สำหรับนี้เอาวงการนี้
การแข่งการแข่งขันแล้วพอพอหนูหนูทำการแข่งขันมากๆเหมือนมันกดดันแล้วมันมีความรู้สึกว่ามัน
อืม
ชีวิตเราสมองเราไม่ได้พักผ่อน
<coughs> อ่าฮะ
อ่า
เพราะมันต้องแข่งขันตลอดเวลาเนาะ
ใช่อืม
พอเสร็จปุ๊บหนูก็เลยนั่งคิดว่าเออ เราถอยออกมาทำอะไรดีวะ ก็มีอาจารย์คนหนึ่ง <laughs> ทักว่าเดี๋ยวจะรวยทางร้านอาหาร
อืม
หนูก็บอกหนูเนี่ยนะหนูจะรวยยังไงหนูทำอาหารไม่เก่งเลย
อืม เออ
เออ
ลองดูหนูก็ไปนั่งร้านยำที่พัทยาเพื่อนหนูเลยอ่ะหนูเอ่ยชื่อได้เลยว่า
ครับ
After ยำร้านดังเหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
อ๋อ
After ยำที่
อ่า
เป็นเพื่อน
พัทยา
อ่าอ่า
กัน
เป็นเพื่อนกันกับพี่ดูดิวพี่แตงมานั่งก็นั่งกินแล้วก็ไปนั่งคำนวณโอ้ร้านเขาว่าคิวเยอะโอ้ตายแล้วถ้าฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ฉันต้องได้วันละกี่บาทวันนี้คนเยอะขนาด
เออ
อื
นี้
เออ
กลับมาเท่านั้นแหละลองทำยำให้เด็กๆในบ้านกิน
ม
เหรอ
ลองทำยำมาทำสิเอานุ้มาใส่วันแรกสองวันสองวันสามกินไม่ได้เลยนะ
เออ ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันไม่อร่อยไงมันไม่อร่อยจนเรามีความรู้สึกว่าอ่ะ
ไม่อร่อย
ฉันที่สุดของอาหารทุกคนต้องนึกถึงอะไรดุสิตธานี
อืม
ไปเลยอาจารย์ขาหนูอยากเรียนทำอาหารค่ะ
โอ้เหรอ
อ่า
นะหนูก็ไปหนูก็ทำและหนูขอคลาส private หนูไม่อยากเรียนรวมใครเพราะหนูกลัวว่าหนูจะไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่า
อ่าอ่า
อ่า
หนูแบบความกระเทยไงความกระเทยมันจะเยอะมันจะเรื่องนี้หนูก็กลัวว่าจะรบกวนใครอาจารย์ก็มาสอนหนูที่บ้านเลยตัวต่อตัว
ตัวตัวเลย
เหรอ
อาจารย์ก็สอนทำอุ้ยหนูก็มีความรู้สึกว่าทำอาหารมีเสน่ห์ทำอาหารแล้วรู้สึกว่ามันมัน
มันมันมันแตกต่างจากที่เราทำอ่ะ
ใช่มันเวลาใครบอกว่าอร่อยเนี่ยมันใจฟู
เออ เออ
แล้วเราเราก็จะอ่ะโอเคเราก็เหมือนเรียนวิทยาศาสตร์เลยตักตวงชั่งเอานี้มาใส่
อืม
เอ็ม แอล อุ้ยอันนี้เปรี้ยวไปตักอันนี้ออกอันนี้อะไรมันเหมือนได้มัน
เออ
ไม่ได้
มาสนุกกับมันอะ
คือไม่ได้ใส่มั่ว
ไม่ไม่หนูหนูจะทำอาหารแบบเขาเรียกว่า
ตวง ตวง
กะเนี่ยไม่ค่อยเป็นเพราะหนู
อืม
อืม
เรียนแบบสูตรมา
ครับ
อืม
หนูก็จะทำแบบเรียนสูตรเลยแหละเพราะฉะนั้นรสชาติแต่ละจานนะมันก็เลยจะเสถียรเพราะหนูหนูใช้
อ๋อ
เพราะมันตวง
กิโลดิจิตอลเป็นเครื่องมือ
เออเนี่
แล้ว
อืม
ยเอาอย่างเขาเนี่ยรู้เปล่า
ก็ใช้ ใช้ใช้ช้อน
อะไรนะคุณเท่ง
เอาเอาอย่างเขาเนี่ย
เนี่ยเพราะอันนั้นอาจารย์ก็จะสอนเสมอว่าเป็นอย่างนี้เลยถ้า
เออ
ยังไงเราใช้กิโลหรือใช้กระบวยหรือใช้ช้อนโต๊ะช้อนชายังไงรสชาติเราก็เหมือนกันถ้าวัตถุดิบเราไม่เปลี่ยนไป
อืม
ใช่
อ่าแค่นั้นหนูก็เลยอ่ะจับพลัดจับผลูลองทำร้านแรกจริงๆหนูเปิดสาขาหนึ่งที่ลพบุรีนะพี่
ทำไมไปเปิดที่นู่นฮะ
ร้านสามีเก่า
อ้าวแล้วตอนนี้มี
อ๋อ
แล้ว
มีใหม่ยังเนี่ย
มีสาขาใหม่ด้วยแล้วก็ใหม่ด้วย
<laughs> เป็นต้นไม้ด้วย
ล้อเล่นแต่ยังอยู่ด้วยกันแต่ยังอยู่ด้วยกันก็เป็นเพื่อนกันเราเข้าใจเพราะเราทำ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ธุรกิจมาด้วยกัน
ครับ
แล้วเป็นไงร้านแรกลพบุรีเป็นไง
เราก็ ร้านแรกลพบุรีแตกได้วันละสามหมื่น
หืม
อืม
พี่ลพบุรีอ่ะสมัยนั้นเมื่อเจ็ดแปดปีที่แล้วหนู
เออ
คือหนูอ่ะหนูคิดว่าการขายของได้วันละสองสามหมื่นอ่ะสำหรับหนูในชีวิตหนูอ่ะหนูสอนเต้นมายี่สิบกว่าปีหนูไม่เคยได้
เออ
เออ
หนูไม่เคยได้แล้วหนูก็ขอพรอุ้ยนู่นนี่อ่ะมันก็แตกแล้วแฟนเก่าก็ชวนว่าจันเจ้าเนี่ยชวนว่าไปเปิดกรุงเทพไหมโบเพราะเราอยู่กรุงเทพอยู่แล้วเราแค่เราแค่ย้อนไปเปิดลพบุรีเฉยๆแต่เราเราอาศัยอยู่กรุงเทพอยู่แล้วและที่ไหนล่ะ
อ่า อ่า
ห้วยขวางมันเป็นแหล่งที่มันเลิศที่สุดแล้วในบรรดากระเทย
ใครแนะนำฮะ
เราเองเราไปไหว้พิฆเนศที่นั่นบ่อย
ครับ
แล้วหนูก็เดินหาช่วงนั้นมันก่อนโควิดมันหาโซนยากมากมันหาแบบล็อก
ที่แพงมากนะ
มันแย่งกันเหมือนแบบโอ้โหแล้วต้องประมูลกันหรือไงหนูก็อธิษฐานเนาะว่าพ่อถ้าอยากให้หนูมาดูแลตรงนี้อยากให้หนูมาทำตรงนี้ให้โด่งดังพ่อหาที่ให้หนู
อธิษฐานองค์พิฆเนศ
ใช่องค์พิฆเนศหนูจะอธิษฐานทั้งที่ workpoint กับที่หนูจะไหว้อยู่สองที่หลักๆที่ workpoint กับที่ห้วยขวาง
ห้วยขวาง
เจอร้านขายยาอยู่ร้านหนึ่งขายบ้างปิดบ้างเปิดบ้างแล้วแต่อารมณ์เราก็พ่อ ถ้าร้านเนี้ยไม่ใช้อ่ะให้หนูได้ไหม
นี่คุยใคร
คุยกับเจ้าของพ่อเขาพ่อเขาเป็นเจ้าของโรงแรมอยู่ข้างๆเลย ไปพ่อขอได้ไหมมึงจะทำอะไรมึงจะไหวเหรอค่าเช่าอ่ะเราก็
แพงเออ
ค่าเช่าเท่าไหร่พ่อกี่บาทเนาะกี่กี่หมื่นเนาะหมื่นอะไรล่ะ
เท่าไหร่
แสนสอง
เดือนละแสนสอง
เดือนละเฉพาะข้างล่างอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวก่อนที่ก่อนเป็นห้องเหรอ
เป็นห้องห้องเดียวชั้นล่างอย่างเดียว
แสนสองนี่ยังไม่ได้ขายของนะวันละสี่พันนะเสีย
หนูก็ดึงจัดเจ้าเลยว่ามึงกลับเถอะกูต้องกูขาแข็งแน่ๆกว่าจะยำได้แสนสองอ่ะเหมือนแบบต้องยำขนาดไหนจะได้ค่าเช่าอ่ะไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้แสนสองขายยำจานละร้อยสองร้อยโอ้โหกว่าเดือนนึงต้อง
มาคำนวณแล้ว
เราก็ไม่รู้ว่าร้านเราจะยังไม่ตอนนั้นมันยังไม่เกิดภาวะดังหรืออะไรสักอย่างเนาะ พอก็บอกอีกเหมือนกันสู้ จะเป็นจุดตัดของชีวิตเลย
ใครเป็นคนบอกพ่อ
คุณพ่อที่ตั้งชื่อให้หนูนี่แหละ
อ๋อเหรอ
แล้วก็บอกเลยว่าอ่ะเอาเลย ทำตอนนั้นเหลือเงินสุดท้ายคือเหลือเงินมีเงินจากลพบุรีอะมาประมาณสี่ห้าแสน
อืม
หมดตัวเลยนะคือถ้าถ้าร้าน ห้วยขวาง
จบคือจบเลย
คือชีวิตหนูก็จบเหมือนกัน หนูเงินก้อนสุดท้ายหนูเลย เพราะว่าหนูก็อ่ะเสร็จปุ๊บลงกล้าลงอ่ะสุดท้ายวัดดวงโอ้โหวันแรกแค่แปะป้ายไว้เนาะว่าเร็วๆนี้เตรียมพบกับร้านโคตรยำห้วยขวาง ร้านดังจากลพบุรีนู่นนี่ วันแรกก็มาเลยคนต่อแถวเลยหนูก็ไม่รู้มาได้ยังไงทั้งๆที่หนูเองก็โพสต์เฟซบุ๊กเพื่อนๆในวงการอาจจะเห็นเนาะเพราะหนูเคยช่วยนำงานในวงการไว้เยอะ influ ช่วงนั้นพวกอินฟลูเอนเซอร์ก็ดังเนาะมากันหมดทุกช่องเลย มารีวิวน้องมิกเฉลิมศรีเริ่มโตทุกคนมีพระคุณน้องเอ็มเอื้อน้องอะไรมากันหมด
แต่ขอถามนิดนึงได้ไหมไอ้ทุนห้าแสนเนี่ย ลงมาเท่าไหร่มีขยักเหลือไหมเฮ้ย
สองหมื่น
เหลือสองหมื่นเอาไว้กลับลพบุรีไง
กับพี่โลก
กับพี่โลก
บ้านหนู
เออ
เฮ้ยขยักไว้เหลือสองหมื่นอ่ะ
วัดดวง
แต่เปิดแล้วเฮ้ย
วันแรกเลย
เป็นเรื่องเลย
ประมาณประมาณไม่ถึงเดือนหนูได้ทุนคืนเลย
โอ้โห
ที่ห้วยขวาง ไม่ถึงเดือนหนูโอ้โหหนูกราบท่านจนหนูจนหนูมีความรู้สึกว่าหนูท้าทายกับองค์พระพิฆเนศมาเยอะ ถ้าพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูที่เนี่ยหนูจะแบ่งเนื้อที่ส่วนหนึ่งนะทำเป็นเทวาลัยเพื่อให้ทุกคนกราบไหว้ให้ทุกคนแบบ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจสำหรับคนไทยอ่ะคนไทยเป็นอะไรที่สบายใจยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างน้อยแต่สุดท้ายเนี่ยหนูจะสอนทุกคนเสมอเวลาใครมาปรึกษาหนูเรื่องมูอย่าลืมลงมือทำนะ
อืม อ่า
ใช่
มูเนี่ยให้ตีว่าแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของชีวิต เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือการลงมือทำ
อื
ลงมือทำ
จริงหนูจะไม่สอนให้ใครแบบมูมูมูอย่างเดียวหนูจะเป็น
ม
เราเราเราคงไม่พูดเลยว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อย่างนี้
เออ
มันชัดเจนแล้วเจ็ดสาขา
อืม
ไม่ธรรมดานะเจ็ดสาขาเนี่ย
แล้ว ดูแลยังไงผมถามก่อนแล้ว
มีครัวกลางแล้วพี่โหน่ง
อ๋อมีครัว
อ๋อ
ก็มีครัวกลางแล้วก็จะมีเอาไว้ทำกุ้งเอาไว้ทำน้ำน้ำยำออกมา
กลาง อ่ะ ทำนู่นนี่
ส่งนู่นส่งไว้สาขา
ส่ง เช้ามาก็จะมีรถอยู่สี่คันก็แยกเลย
อืม
ไปสาขานี้
จากเงินห้าแสนตอนนี้มีรถสี่คันมีร้านใหญ่เจ็ดล้าน มีเงินฝากธนาคารอีกร้อยกว่าล้าน
ก็ ไม่ทราบค่ะ
แต่อย่าลืมอย่าลืมว่าไอ้คำว่ายำอ่ะ
ค่ะ
เออ
ยำมันขายมาตั้งนมนานแล้วไอ้ร้านนี้ก็ยำนี่ก็ยำยำ
ใช่ ใช่
เออ
หากินง่ายมากยำน่ะ
มันเขาเรียกว่ายำหนูเป็นยำของคนรุ่นใหม่
เออ
มันเหมือนว่าเหมือนเริ่มต้นจากอาร์ตยำมามันเป็นยำที่มีนะสมัยก่อนเราจะเลือกแค่ยำวุ้นเส้นยำมาม่า
อ่าทั่วไป
เออ
ยำอะไรทั่วไปเนาะที่มันใส่ถั่วใส่วุ้นเส้นใส่มาม่าแต่วันเนี้ยพอยำมันเป็นยำเจนใหม่
เออ เออ เออ
อืม
ยำของคนรุ่นใหม่มันก็จะมีน้ำเยอะ
อืม
มี
อืม
อืม
เลือกได้มีปลาร้าไม่ปลาร้าแต่เดี๋ยวนี้
ได้ได้สดนงสดน้ำ
ใช่เดี๋ยวนี้หนูก็มาพัฒนาว่าเอ้ยพอเรียนทดลองมากๆเหมือนที่หนูเคยบอกวิทยาศาสตร์อ่ะหนูก็ลองเอาวาซาบิมาใส่ในน้ำยำแล้วไปคลุกกับแซลมอนหนูก็ลองเอาพริกเผามาผสมกับน้ำยำไปผสมกับหอยนางรมเหมือนมันเหมือนมันสนุกอ่ะ
เออ เพราะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กยุคนี้คนยุคนี้
อือ
ยำเนี่ยเขาก็อยากกินยำที่ว่า ไม่เคยกิน
ใช
เฮ้ย
่
แล้วมันจะปากกับปากแล้วมันยุคโซเชียลด้วยไง
แต่ถ้าสมัยพวกเรานะก็เอาแม่ค้าเอาตำปูปลาร้า
ใช่
จบ
มีแค่นี้
ใช่
จบเลย
ตำไทยแค่นี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่
ใช่ ไม่ใช่มันเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
อย่างวันนี้ทำไมสาขาเนี้ยถึงมีอาหารเยอะพอหนูเปิดยำมาได้หกปีคนก็เหมือนแบบมันก็ฮิตเนาะช่วงเขาเรียกว่าช่วงช่วงพีคของมัน
อืม เออ
ครับ
แต่วันนี้พอมันพอมันเริ่มดาวลงเราก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าเรามียำอย่างเดียวไม่ได้แล้วคนอุ้ยอยากมาเราต้องเพิ่มอาหารเพิ่มเมนูอ่า
เออ
อืม
หลายคนมาไม่มีส้มตำหรอเราเราก็คิดว่าตอนแรกเราก็ยืนยันว่าเราจะไม่ขาย
อ๋อ
พอ
อือฮึ
เหรอ
เราดังเราดังอยู่เนาะเรายังคิดอะไรไม่ได้
เออ
<laughs> พอเริ่มดาวปุ๊บเริ่มคิดได้เออมีก็ได้วะ <laughs>
เออ
มีดีกว่า
เริ่มเริ่มมีดีกว่าก็กลับมา ขึ้นมาอีกอ่ะเพราะฉะนั้นมันเหมือนเราต้องปรับตัวตลอดเวลาการการทำร้านอาหาร
ไม่หยุดคิดไม่หยุดนิ่งเนาะ
ไม่นิ่งไม่ได้ทำร้านอาหารน่ะ
เป็นคนที่เป็นกระเทยที่ไม่ค่อยนอน
ใช่พี่
อืม
อ้าวทำไมอ่ะดึกแล้วยังไม่
ก็ทำ
ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอน
นอน เมื่อกี้เขามาลีลาสวยนะ
เออเดี๋ยวให้ให้ให้คุณโบพาไปดูสถานที่ที่ว่า
ได้ ได้
อ่าประดิษฐ์
ว่าที่ร้านเป็นยังไง
อ่า
เราเข้ามาตรงเนี้ยทำไมหนูถึงรู้รู้สึกว่าร้านอะอย่างที่ตอนแรกหนูคิดไว้ว่าร้านร้านมันหายากแล้วข้างหน้าร้านหนูจะรู้สึกว่าทุกคนไม่เห็นอะไรเลยเขาเรียกว่าเข้ามาปุ๊บเจอ surprise zone
อ๋อเออเออ
เขาเรียกว่า surprise zone ให้อยากให้ความรู้สึกว่าร้านมันเป็นอะไรมันมันไม่เห็นมีอะไร
ใช่ ทีแรกทีแรกเข้ามาทั้งหมดนะเฮ้ย
เราหลงหมด
โอ้โห ฮ้ย
ใช่
ไม่เฮ้ยร้านไหนวะ
อ๋อก็เลยอยากให้ลูกค้าเซอร์ไพรส์
อยาก แล้วแล้วทุกคนนะที่ก้าวมาตรงประตูปุ๊บพอเจอเห็นแล้วปุ๊บโอ้โหทุกคนจะทำหน้าอย่างนี้หมดเลยทุกคนจะโอ้โหทุกและมันเป็นมันมันเป็นความสำเร็จของเราที่เนี่ยเราอยากให้รู้สึกว่าเขาเซอร์ไพรส์เขามาแล้วเหมือนมันไม่มีอะไรนี่พอเข้ามาเห็นปะบรรยากาศในนี้หนูอยากให้ทุกคนว่าอ่ะเข้ามาแล้วต้องสงบ
เออใช่ใช่ใช่ เหมือนกัน
เปิดทั้งวัน
เปิดทั้งวัน
มันจะเป็นบทสวด
ใช่ไปอม
องค์พิฆเนศ
อุ้ย
อมไปอมโอมคณะปฏิเยนมหา
เมื่อกี้เราเข้าตรงนู้น
เออ
ไม่ได้มาทางนี้
ใช่ นี่ก็จะเจอกับองค์พระพิฆเนศและนุโบกหนูเปิดวันพุธก็เป็นปู่ศรีสุโธนคราชแม่ย่าศรีปทุมมาเพื่อเป็นบริวารประดับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้นี่มาดูเลยครับ
บารมีของท่าน
นี่ลูกลูกค้าเขาจะรู้ไหม
เขา
ลูกค้ารู้ค่ะแล้วลูกค้าก็จะจะบูชาถามบางคนตอนนี้มาแก้บนเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวยิ่งใหญ่มาก
ใช่ใช่
เมื่อกี้เข้ามาผมเข้ามาไม่เจอนะ นี่อย่างคุณโบ๊ทเขาพูดนะเขาจะอยากพื้นที่เอาไว้ไอ้เราคิดว่าเมื่อกี้ในหัวคิดว่าเขาจะเป็นศาลตั้งอย่างนี้
อืม อ่าฮะ
เล็กๆอย่างนี้ไม่ใช่พื้นที่อย่างนี้ข้างหน้าคือองค์พระพิฆเนศนะ โอ้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายดียะเอ็นดูสารพัดศัตรูวินาศสันตุอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยนะโมพุทธายะ อ้าวได้กราบนมัสการนะครับ
เนาะ
องค์พิฆเนศนะ
อือฮึ
วาวเนี่ยสองวาวนะ
วาวแรกเจอสวน
ใช่
วาวสองเจอองค์พิฆเนศ
วาวสอง
และปางนี้เป็นปางมงคลจักรวาลครอบอาวุธครบมือทุกอย่าง
อืม
คาถาแล้วเนี่ยมาเพื่อขอพรเร่งโภคโชคทรัพย์แบบว่าทุกอย่างเร่งโชคโภคทรัพย์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคืออย่างที่บอกค่ะว่าคนเราทุกอย่างอ่ะปัจจุบันเนี่ยบางคนคิดว่าเงินซื้อเราไม่ได้เงินซื้อสุดท้ายปัจจุบันถ้าเราอยู่กับความเป็นจริงอ่ะ
อือฮึ
อืม
ถ้าเราวันหนึ่งเราตั้งใจทำเราตั้งใจและถ้าเรามีเงินอ่ะปัญหาทุกอย่างจะดูเล็กไปหมดเลย
ครับ อื
นี่คือความเชื่อของหนู
ม
ใช่
แล้วถ้าลูกค้าเอ่อจะมาขอพรมาอะไรมาได้ถึงกี่โมง
มาตั้งแต่ร้านเปิดก็คือ สิบเอ็ดโมง
อ่าฮะ
อ่า
สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่ม
อ่าถึงสี่ทุ่มนะ
สี่ทุ่ม
ใช่ค่ะถึงสี่ทุ่ม
ครับ ก็มากราบขอพรกันได้
ได้เลย
ไฮไลท์สำคัญไปชิมโคตรยำกัน
อ่ะไป
อ่าดูซิว่ามียำอะไรบ้างนะ
เขาบอกว่าสมัยนี้ยำมีน้ำเยอะ
อ่า
จะดู มายังไงเนี่ยน้ำเยอะเนี่ยฮะ
ว้าว ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ว้าว โอ้โหหกว้าวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เป็น guideline ก่อนเดี๋ยวเราก็จะกลับไปพัฒนาสาขาเรานี่แหละตรงนี้คือคือเขาเรียกว่า
อืม อ่า
guideline
ครับ
นี่เลยตรงนี้เลยก็จะเป็นแนวนี้
อ่าอันนี้คือ
มีไก่ย่างไร้กระดูก
อ๋อย่างย่าง
ปีกไก่ย่างไร้กระดูกกระดูกออกแล้ว
คือคือกัดตรงนี้ไม่มีกระดูกเลยใน
คือเรา
อ่า
ส่วนน่อง
ไปหาไก่ตัวที่มันไม่มีกระดูกปีก
ไม่เราต้องเลาะเหมือนเราต้องเลาะ หักหักแล้วก็เลาะออกแล้วก็ยัดเครื่องเทศเข้าไป
อ่าอ่า
ใช่เหมือนหมักไก่ไปในตัว
โอเคเข้าไปนี่อันนี้คือ
น้ำสลัดสลัดกุ้งทอดน้ำปลาร้าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่หนูทำสลัดแล้วมีน้ำปลาร้า
จริงๆเขาต้องเป็นพวกครีม
ใช่
อ่า
นู่นนี่นั่น
หนูก็มาตีรวมกันแล้วก็น้ำยำของสูตรของหนูเนี่ยไปตีในน้ำสลัด
อ่า
สลัดกุ้งทอดน้ำปลาร้าแต่ถ้าคนไม่กินปลาร้าก็เลือกได้ว่าเอาแบบน้ำยำไม่ล้าน้ำน้ำสลัดไม่ล้าก็มี
นี่ อ่า
อ๋อมีอ่ะมาอันนี้
เป็นแกงหน่อไม้ใบยะนาง
อ๋อเคยทานยังจ๊ะ
อืมเขาอยู่ร้านนี้แหม คุยงานมึงนี่พอแล้ว เออชื่ออะไรจ๊ะ จะเรียกถูกไง
ชื่อเมนูหรือชื่อเขา
ชื่อเมนู
แล้วก็อันนี้เป็นต้มแซ่บกระดูกหมู
อ๋อ
แล้วก็เปื่อยต้มชั่วโมงครึ่งนะ แต่ต้มหมายถึงต้มแยกไว้ก่อนนะแล้วก็เอากระดูกหมูเนี่ยมาใส่มามามาทำต่อใน portion ของมัน
มายำมาอะไรใหม่
เพราะอย่าลืมว่าที่เขาทำเนี่ย เขาเรียนไง
อืมเขาเรียนมา
เขาเรียนมาเขาจะรู้ว่าอันนี้ควรใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้ควรหมักเท่าไหร่
แล้วก็คือเขาตวงด้วย
มาอันนี้คือ
อ่าบางคนไม่อยากกินแกงแกงหน่อไม้ก็ทำเป็นหมกหน่อไม้หมูสามชั้น
อืม
นี่เราคนพิโลกนะ
นะคนพิโลกแต่เราแบบว่าไปอีสานบ่อยไปสอนเต้นไง
อ๋อใช่
แล้วก็ไปเรียนรู้วัฒนธรรมการกินมาเยอะ
หมกหน่อไม้
คือปลา
อันนี้ปลากระพงหลงทะเล
ก็คือมี
ปลากระพงแล้วก็จะราดด้วยน้ำซอสที่หนูคิดขึ้นมาแล้วก็จะเป็นทะเลราดเข้าไปด้วย
มีปลามงปลาหมึกมี
หอยใช่
ปลากระพงหลงทะเล แต่โหน่งหลงที่ไหนที่ไหนปู
เพลง
โอเคมาอันนี้
ปลากระพงหลงทะเล
มาภาคใต้ก็เป็นใช่สตอกุ้งกะปิผัดสตอแล้วก็แต่ signature ของหนูน่ะมียอดมะพร้าวสังเกตว่ายำหนูทุกยำเนี่ยจะมียอดมะพร้าวอ่อนหนูเกิดจากยอดมะพร้าวอ่อน
ทำไม
หนูจะไม่ได้ใส่ไหลบัวเหมือนเป็น signature ของหนูเห็นไหมแกงส้มก็จะมียอดมะพร้าวอ่อนอะไรต่างๆเหมือนยอดมะพร้าวอ่อนเป็น signature ของโคตรยำเลยใครจะมาโคตรยำเนี่ยจะต้องนึกถึงยอดมะพร้าวอ่อนถึงขั้นแบบคุยเลยไปลุยสวนที่นครปฐมเหมาสวนปลูกให้ฉันโดยเฉพาะปลูกเลยคุยขอคุมเลย
ยอดมะพร้าวเนี่ยนะ
ใช่คุมเลยถ้าไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันขาดไปอ่ะ
เมนูต่อไปนี่โหน่งขาดไม่ได้นะ
อะไรจ๊ะ
ปู
ใช่อันนี้เป็นปูนาไข่ดองน้ำปลากวนเป็นส้มตำนะนี่นี่ส้มตำหนูก็รสชาติจะไม่ใช่ไม่เหมือนยำเลย
ยกไม่บ่ายเนี่ย
คิดถึงนะ
แล้วมาอันนี้
อันนี้เป็นนี่ค่ะส้มตำปลาร้าแมงกะพรุนหัวกระสุน
ทันสมัยมากอ่ะ
แล้วต้องแล้วต้องลวกแค่ห้าถึงหกวินาที
ถ้าเกินกว่านั้น
แล้วก็ต้องแช่สองคืนมาแช่น้ำมาสองคืนก่อนเพื่อที่จะให้คลายความเค็มที่เขาดองมาจากต่างประเทศหนูใช้ของญี่ปุ่น
เนี่ยนะ
ใช่ในในที่ไทยไม่มีไม่ใช่ของไทย
นี่มาจากญี่ปุ่น
ใช่ของญี่ปุ่นแล้วก็เสร็จก็มาแช่น้ำเพื่อเขาหมักเกลือมา ความเค็มมันจะแบบหนักมากต้องแช่น้ำถ้าคืนเดียวก็ไม่หายนะต้องสองคืนขั้นต่ำ
เหรอ
ใช่
เสียงดังกรึ๊ดกรึ๊ดกรึ๊ดเลย
เรื่องใครก็ต้องมา
อืม
ของมันครบ
จานจานท้ายเลย
โคตรกุ้งทรงเครื่อง เป็นกุ้งแช่น้ำปลาก่อนแล้วก็มาเรียงมาทานคู่คือก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดเปรี้ยวซีฟู้ดหวานถั่วแล้วก็ทานคู่กับหอมเจียวยอดมะพร้าวแล้วก็นี่เลยกระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง
อืม
อ้าวขอบคุณครับเล็บสวย คนรวยนะ
เล็บไปงานเย็นนี้ต้องไปงานที่พิโลก
มือสวยปี๊ดเลย ได้ได้กลิ่นปลาร้าหน่อย
ๆเดี๋ยวเชื่อก่อน
แปลกไปอีกแบบนึง แล้วอร่อยด้วย
ยำยำอร่อย เราก็เจอมาเยอะเฮ้ยร้านนี้อร่อยร้านนี้อร่อย แต่เกินคำว่าอร่อยเนี่ยมันคือว่า รสชาติ มันนัว คือนัวมันครบ นี่เด่นมากคือน้ำปลาร้าเนี่ยเด่นมากเลยเนี่ย
มันข้นอ่ะอืม เดี๋ยวผมขอลองไอ้ที่บอกว่าปีกไก่ไม่มีกระดูกนะ โทษนะครับเอาปีกนี้เลย มันเลาะกระดูกออกยังไงเนี่ยมันผ่าตรงไหน
แล้วเดี๋ยวพอกัดเข้าไปเดี๋ยวจะได้กลิ่นเครื่องเทศเลยได้กลิ่นเครื่องหมักเลย
อ๋อแค่ว่า
มีความหอมแล้ว
ใช่หมัก
มีความหอมแล้ว งั้นเราตัดให้ดูก่อนเลยว่ามันเป็นยังไง กัดก็ได้แต่ตัดก็ได้จะให้ดูเครื่องเทศข้างในก่อน อ่ะนี่เครื่องเทศ โอ้โหเนื้อแน่นๆเลยอ่ะดูดินี่อ่ะเครื่องเทศอยู่นี่ เอาไหมพี่เท่ง
เอาอยู่
ลองลอง
ลอง มันจำเป็นเลยว่าเราต้องกิน อย่างละคำอย่างละคำ เพราะถ้าอยู่กับที่ปั๊บนี่อิ่ม
นี่ผมจะอิ่มแมงกะพรุนแล้วเนี่ย
เอาเถอะนะ
สมุนไพรเขายันแบบ
อืม นี่มีกระดูก ข้างในสมุนไพรเออ
ใช่แล้วก็เสิร์ฟร้อนๆ
ไม่มีกระดูก สองไม่มีสมอง กินแล้วสมองหายหมดแล้ว อันนี้เป็น
อาแกงหน่อไม้ใบยะนางค่ะ
คนๆนะ แล้วบอกว่า ไม่ได้ใช้แป้ง
ไม่ค่ะ
แต่ใช้
เป็นข้าวเหนียวที่เอาไปแช่หนึ่งคืนแล้วก็มาตำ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 แล้วก็เอาไปใส่ในอุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบองศาขึ้นไปแล้วก็รออีกประมาณสองนาทีเพื่อให้ข้าวเหนียวมันพองตัว
แล้วมันต้องอะไรนะ
ขั้นตอนเนี่ย
ใบอะไรที่ต้อง
ใบยะนาง
คั้นคั้นเอาน้ำไหมหรอ
ใช่
แป้ง
แล้วมาจากข้าวเหนียวถ้าคนแป้งเนี่ยจะคนจะรู้สึกเลยว่า มันไม่ได้
นี่มันข้นข้าวเหนียว
ใช่มันคือข้าวเหนียวเป็นฉบับของอีสานเลย
เปิดกิจการอย่างเงี้ยนี่สาขาที่เจ็ดแล้วอย่างนี้เรามีมีแบบส่งอะไรอย่างงี้ไหม
Delivery กลับบ้านต้องมีอยู่แล้วถ้าไม่มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร้านอยู่ได้ด้วยในยุคยุคนี้เนาะ
ใช่ใช่
แต่ร้านของร้านอย่างโคตรยำเนี่ยเริ่มต้นจากโคตรยำห้วยขวางหรือโคตรยำสาขาอื่นเนี่ยก็จะเป็น Grab จะเลือกใช้เป็น partner กับ Grab โคตรยำเนี่ยได้รับรางวัล Grab Thumb Up Award ที่เป็นร้านยำที่ขายดีที่สุดในกรุงเทพมหานครมาสี่ปีซ้อน
เหรอ
ใช่
อืม
ทุกวันทุกปีก็จะไปรับรางวัลกันตลอดแล้วก็ดูแลดีมาก
แล้ว
สำหรับ Grab
เนี่ยดีเลยนะคุณโบ พิเศษมากเลยช่วงนี้ GrabFood เขามีแคมเปญนะช่วย boost
อ๋อ
ยอดขายให้ร้านแบบปังๆอ่ะ
แก๊ปเขาช่วยออกค่าส่วนลด
อืม
ครึ่งหนึ่งแล้วก็ร้านจะออกค่าส่วนลดให้อีกครึ่งหนึ่ง
อ่าทำงานร่วมกัน
ก็คือคนละครึ่งว่ากันเถอะ ใช่ทำงานร่วมกันสมมุติว่าเจ้าของร้านน่ะไม่มียอดขายก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
อ่า
ใช่
อันนี้ดีกว่านะ
ดีค่ะดีเลยหนูว่าแคมเปญนี้น่าสนใจ
เออ อืม
เอาใครสนใจร่วมแคมเปญเนี่ยนะได้เลยในในแอปนะ Grab Motion อ่าไปที่ปุ่มเพิ่มยอดขายและกดร่วมแคมเปญ Grab ช่วยลด
กดได้เลย
กดได้เลยได้เลย
โอเค
แต่นี้ผมผมกดกุ้งก่อนนะ
และที่สำคัญนะถ้าเกิดพี่โบสมัครตอนนี้นะจะได้รับสิทธิพิเศษนะ
ค่ะ
จี พี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสามสิบวันเลยนะ
อ๋อศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยและถ้าใครสนใจนะครับสแกน คิว อาร์ Code นะฮะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมพร้อมสมัครได้เลยนะครับสมัครได้ง่ายอนุมัติไวแค่เอกสารครบ
เปิดร้านง่ายขายคล่องต้อง GrabFood เลยกันเดี๋ยวหัวค่ำวันนี้เดี๋ยวพาเมียมา
ต้อง GrabFood
โอ้ยินดี
อ่า
พี่โบ ถ้าครอบครัวนี้เข้ามาเนี่ยเขากินเช้านะ
เดี๋ยวหนูอยู่ด้วย
อ้าวงั้นยาว
อืม
เฮ้ยแมงกะพรุนญี่ปุ่นนะเนี่ย
อ่ะ อันนี้ต้มยำ
อืม
ต้มแซ่บ
ปุ๊บ
อืม
อืมคุณผู้ชม
ต้มแซ่บอืมอาจารย์ยิ่งศักดิ์
มันกุ๊บมันกั๊บเลยค่ะ
อืม
อืม
กินร้านโคตรยำแล้วรู้สึกว่า
อืม
โคตรอร่อย มีอะไรที่เป็นโคตรอีก
พระพิฆเนศของเราไงโคตรศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ย
เออ
ต้องบอกเลย
อืม
แต่ละคนตอนนี้หิ้วของมาแก้บนกันเช้ามาไม่ได้ลูกค้านะหิ้วของมาแก้บน
เปิดกี่โมงกี่โมง
เปิด สิบเอ็ดโมง
ถึง
ถึงสี่ทุ่มค่ะแต่ครัวปิดสามทุ่มครึ่งนะพี่เด้งนะ
อ่าร้านอยู่แถวไหนบอกไป
ร้านอยู่แถวนี้เลยเส้นรัตนทิเบศไปบางใหญ่ถ้ามา
เดี๋ยวจะบอกให้
อ่า
จากในเมืองก็จะเจอรัตนทิเบศก่อนแต่ถ้ามาจากทางทางนู้นก็จะเจอบางใหญ่แล้วก็เข้ามาที่รัตนทิเบศติดกับ
อืม อืม
เอ็ม อาร์ ที ประตูหนึ่งไซม้า
อ่า
ค่ะ
หรือกดไป จี พี เอส ขึ้นเลย
ไปขึ้นเลย
อ่าเชิญเลยนะครับผมมีโอกาสมาเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ขอบคุณคุณโบมาก
ยินดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณพี่ที่พี่โหน่ง
ขอ
คร
เช่นกัน
ให้รวยรวยัแล้วรวยอีกรวยเรื่องฟ้า
บ ร่ำรวยแข็งแรงครับ
วันหนึ่งจะไปเที่ยวโรงเบียร์
อ่าเจอกันนะฮะโรเบีย
โอเคโอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเค อี พี นี้ครับนำความอร่อยมาให้ทุกคนนะฮะลองแวะมาดูครับ
อี พี หน้าฮะปีหน้าเลยฮะร้านขนมจีนแม่มาลา
ไปไหน
ก็ผมจะไปร้านขนมจีนไงเอาปีหน้าหรือว่าปีนี้
ขนมจีนห้วยขวางเลย
เออนี่ห้วยขวางเลยโอเค
เออ นี่เขามีที่ห้วยขวางนี่
ใช่ใช่โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดึกแล้วยังไม่นอนเช้ายังไม่ได้นอนเมายังไม่ได้ถอนไม่นอนไม่นอนฉันนอนไม่หลับ